ข้อมูล Samsung Galaxy F ห้าสิบห้า ผ่านการรับรองจาก Bluetooth แล้ว เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ และอาจรีแบรนด์เป็น เอ็ม ห้าสิบห้า ในบางประเทศ มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟน Samsung รุ่นใหม่ เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วครับ คือโมเดล เอส เอ็ม อี ห้าห้าหก บี ดี เอส โดยมีการผ่านการรับรองแล้วจาก Bluetooth เอช ไอ จี แถมยังปรากฏบนเว็บไซต์หลักเป็นรุ่น Galaxy F ห้าสิบห้า อีกด้วยครับ โดยการรับรองของ Galaxy F ห้าสิบห้า ยืนยันว่าจะมาพร้อมการเชื่อมต่อ Bluetooth ห้าจุดสอง แต่สเปคอื่นก็ไม่ได้ระบุออกมาตามปกตินะครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังไม่ได้มีการรับรองในโมเดล เอส เอ็ม สี่ห้าห้าหกศูนย์ คือรุ่น Galaxy เอ็ม ห้าสิบห้า ในหน้าเว็บเดียวกันด้วยนะครับทำให้สังเกตได้ว่า สอง รุ่นนี้คือรุ่นเดียวกัน แต่ในแต่ละประเทศก็จะใช้ชื่อต่างกันไปครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีโมเดล เอส เอ็ม สี่ห้าห้าหกศูนย์ ที่คาดว่าจะเป็น Galaxy สี่ห้าห้า ส่วน เอส เอ็ม เอ็ม ห้าห้าหก อี ดี เอส จะเป็น เอ็ม ห้าห้า โดยทั้งคู่ได้ผ่านการรับรองจาก Wi-Fi Alliance แล้วครับ และยังได้ทดสอบบน Geekbench แล้วด้วยครับ โดยเผยออกมาว่าจะใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง ให้แรมมาที่ แปด กิกครับ